สวัสดีค่ะ ฉันนางกิ่งชินโสม เป็นประธานกลุ่มเส้นจักสานพลาสติกบ้านน้อยเจริญหมู่ 8 มีสมาชิกรวมทั้งหมด 25 คน โดยการร่วมกลุ่มของสำนักงานจัดหางานจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้มาฝึกอาชีพการจักสานเส้นพลาสติก หลังจากฝึกแล้ว เฮาก็นำไปขายผลิตภัณฑ์ตามชุมชนต่างๆ ตามตลาด แล้วก็มีจังหวัดเคลื่อนที่ อำเภอเคลื่อนที่ เฮาก็เอาไปขายเป็นรายได้เข้ากลุ่ม มีของส่วนตัวก็เอาไปขายนำ ก็มีรายได้เข้าสู่ครัวเรือน วันที่ 27 งานอยู่โรงพยาบาล คืองานวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวง กลุ่มเฮาก็ได้รับเชิญให้ไปขายอีก
สนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อได้ที่กลุ่มจักสานพลาสติกบ้านน้อยเจริญ 190 หมู่ที่ 8 บ้านน้อยเจริญ ตำบลจุมจัง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เบอร์โทร 086-041-849 เบอร์ที่ 2 086-233-1696 ขอบคุณค่ะ